วันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นละบัดนั้นสิค่อยเก็บ
สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง กับอากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ทักทายกับคุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ เก็บฝักบัวค่ะ
เออ <laughs> เก็บฝักบัวค่ะพี่น้อง วันนี้เก็บฝักบัวขายจ้า
เก็บฝักบัวอากาศ
โอ้เฮาสิเอาไปขายอยู่อันนั้นเด้เนาะ
เออ
ไปขายอยู่อ่า ตลาดสุขใจอยู่ที่อำเภอค่ะ พี่น้องทางอำเภอนะคะ
ใครสนใจก็ไปซื้อได้นะคะ
เพิ่นจัดงานตลาดสุขใจนะคะ ตลาดประชาชน ตลาดของให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ เอาสินค้าไปขาย งามมากยายเอาหับบ่
ฮะ
เอาบ่มีแนวอันนี้มา
ยัง
บ่มีแนวใส่
บอพอแล้วหมดแล้ว
ได้จักมัดแล้วอยู่นั่น
อยู่หันได้แปดมัดเก้ามัด
อืม
ได้สิบดอกสิบเอ็ดสิบสอง
อ่ะขึ้นได้บ่
ได้
คุณยายปีนี้นี่อายุเท่าใดแล้ว
เจ็ดสิบสี่แล้วค่ะ
อึบ อืมไปเจ็ดสิบสี่ร่างกายยังฟิตปึงปัง ลกบัวถอนไหลบัว ลกหมากบัวได้จ้าพี่น้อง แข็งแรงแห้ง อยู่กับบรรยากาศ เช้าเช้าค่ะพี่น้อง ทั้งเสียงตัดหญ้าให้งัวหน่อย
ทุ่งนานี่แหละ
อืม สวยงามมากค่ะ ยังให้พี่น้องนะคะ มาเยี่ยมเยียนนะคะ กินข้าวก็ได้จ้ะ มีสะพานบัวน้อยๆให้เดินชมนะคะ บรรยากาศดีแห้งค่ะ ตอนนี้แอลกับพี่วัดกะกำลังพากันเตรียมสินค้านะคะ ให้พี่วัดกับพี่นั่นนะคะบ้านสวนปันสุขนะคะ ไปจัดแสดงขายสินค้า อยู่ที่ว่าการอำเภอ งามออนซ่อนดอกบัว เฮ็ดเมียงกีบบัวบ่บ่ทันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพามาชมสินค้าคุณยาย เอ้าอย่านั่นมาแล้วกำลังเตรียมคุณยายกำลังเตรียมสินค้า ไหนยายขอดูมัดหน่อยได้จักมัดแล้วมื้อนี้ป๊าดนี่ค่ะพี่น้อง ส่งออนไลน์ก็ส่งนะคะ มีพี่น้องสั่งมาอยู่จ้ะ มัดละยี่สิบบาท นี่มีกระตาหน่อยนะมื้อนี้ค่ะ พี่น้อง นี่คุณยายก็กำลังจัดเตรียมสินค้า คล่องแคล่วว่องไวได้จักมัดยายหนึ่งสอง นี่ค่ะพี่น้อง สาม
มันลืมเอาถุงมาที่ไหน
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้เก้ามัดแล้ว
สิบ
ก็สิได้สิบมัด
สิบ สิบเอ็ดมัดนี่แหละ
อย่าลืมไปอุดหนุนคุณยายกันนะคะ อยู่ที่ว่าการอำเภอบ้านฝางค่ะ